แฟนนายวะน่ะ
อะไรแล้วเพื่อน
แฟนนายวะน่ะ
ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่พี่
ที่ทำท่อรูปหัวใจที่นายชอบทำเหมือนหวานๆอะสวีทอะ จริงป่ะครับที่คุณผู้หญิงครับวันครบรอบที่เพื่อนอ้าว
อ้าว
คืออะไรคืออะไร ไม่ได้ด่าเพื่อนโปโลอะถามเลย
อยู่ไหนกันแล้วน้องตัวนี้เพื่อนอยู่ไหนกันแล้วบ้านหัวใจอะ
บ้านหัวใจพี่
ขึ้นรถไปละ
มันอยู่ไหนพวกมันอะ
ไม่รู้ว่ามันก็รอสอนอแหละพวกมันอะคาตินพวกเราอยู่กับคนหนึ่ง
อันนี้คืออะไรเนี่ย คือคือคือ
พี่เคนจิรอดปะ
โอ้ ตอนนี้เหลือ ใครแล้วที่โดนคาเท้าอ่ะไอ้ไอ้โฮปนะ
โฮปโฮปโฮป มีมีโฮปที่อยู่ในสนอ ไออยู่ในคุกปะ
ผมอยู่อันนี้พี่คุกพี่
อ๋ออยู่นี่ เอออยู่คุกใช่ไหม
ใช่พี่เช็ค
เบนใครวะ
เป็นพวกมันเหรอ
ไม่น่าใช่
พังพังปะ
น่าจะโดนคนหนึ่งมั้งพี่
เฮ้ยขับได้ขับได้ขับได้
เลย
ปล่อยนี่ลงนี่ปล่อยนี่ลงนี่
จัดเลยเพื่อน
พี่เคนจิน่าจะโดนนะเห็นเขาเงียบอะ
เออ
เขาออกก่อนผมอะ
ขึ้นมาเนาะ
ผมเอารถพี่ไปไหมครับนี่
นี่แหละรถนี่แหละน้องสีแหละ
รังเกียจพี่เหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ครับผมตัว
ยังไง
นี่ ควรละ
เกือบแล้ว เกือบโดนกระทืบสองแกงแล้ว
แกงรวมกันเหรอ
เกือบโดนแล้วพี่ดีนะใจเย็น
สี่สิบ สี่สิบแบบเพื่อน
สี่สิบสี่สิบจนสิบสามเพื่อน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อมันอยู่แล้วที่ไปกันไหม
มันโลอยู่โลอยู่โลอยู่ ทำไรจะปาดกูเหรอปาดกูเหรอ
ค่าเบลได้น้องเบลไอ้ ก็เซกังยีอ่ะ
ดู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 เต็มเลย
<laughs> โดนหลอกพังเลยเฮีย
ปั๊ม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  ปีนมาช่วยได้ป่ะรถมันจะดับละรถมันดับละรถมันดับละรถมันดับละ
มึงมาดิมึงมาดิ
โอเคโ
รถมันดับรถดับรถดับมึงมาดิมึงมาดิมันซ่อมอยู่มันซ่อมอยู่มึงลงมึงลงตีดิมึงลงตีไปดิมึงลงตีไปดิ
มาแล้ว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 
มึงลงตีไปดิมึงลงตีไปดิมึงลงตีไปดิรีบตีไปรีบตีรีบตีดิ มึงไล่โฟน
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อน
เก็บมาเก็บมาสวยขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปอย่าลงนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อุ้ย
เราดิ
เอามารับกูหนึ่งกูได้สด
ขึ้นขึ้นรถมึงบัมมาดิขึ้นรถมึงบัมคน
ไอ้อุ้มเดี๋ยวไอ้มึงไม่อุ้มไอ้
มึงดึงส่งฟรี
มามาขึ้นรถมาขึ้นรถเลย
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ เฮ้ยอย่าเด้งศพใครเด้งศพวะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเกิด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 
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อยู่ข้างล่าง ล่วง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 
เขาลงมาแล้ว
ถอยถอย
โอ้ดูดิ
ถอยถอยถอยโอ้
ทำอะไรไม่ได้พี่
เฮ้ย
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้
เฮ้ยอะไรทำอะไรไม่ได้อะไรทำอะไรไม่ได้เลยอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครถือศพมึงออก
เฮ้ยอุ้มหน่อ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 ยไอ้โจ๊กโจ๊กโจ๊ก โจ๊ก แล้วกูเข้าอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
อยากเอาหนังสติ๊ก
ขึ้นไม่ได้
ไปไล่ดีไล่ไล่เฟดดีไล่เฟดดีไล่ไล่ขึ้นมาดีไล่ขึ้นมาดีขึ้นมาหน่อยครับเฮีย เฮียครับ
เฮ้ยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ครับผม
อะไร
ครับ
เฮ้ยมันอุ้มไม่ได้อะไรวะ
นี้ เอ้ยเอาพี่เจษมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองดูเองพี่เจษมึงมึงถือไว้มึงถือไว้มึงเอาออกไปก่อนก็ได้ถ้าตอนเรามา มีมีใครอันนี้ป่ะไอ้นี่นี่เอา เอาอันนี้ดิฉีดน้ำฉีดน้ำอันนี้ดิ
ไม่ได้โอ้อะไรเฮ้ยชนกล่องกันหน่อยชนกล่องกันหน่อยใครมีรถอ่ะ
เออเลย
เจมดูนั่นอะไรน่ะ
เออ
อะไร
เออเออสวยสวย
เอา
อะไรของไอ้ที่กล่องนี้วะ
เอาถังไหลลงมาได้ไหม
อ๋อ
เอาถังชนลงมาได้ไหม
เขาลงนะเขาจะลงนะเขาจะลงนะ
เรียบร้อยลงแล้ว
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงพี่ไปอยู่กินข้าวอยู่
โปโลตรงพลังอ่ะ
เขากินข้าวอยู่นี่พี่โป ผมเห็นเขากินข้าวอยู่นะ
พี่มันใจเล่น
เก็บวุฒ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 
โอ้โหเฮีย
พี่เจษที่ไหนพี่เจษที่ไหนพี่เจษพี่เจษอยู่กับเราฮะพี่เจษอยู่กับเราฮะ
เอาแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยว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 กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงรออะไรกันอ่ะเฮ้ย
ตำรวจครับตำรวจครับตำรวจครับช่วยด้วยครับ
วิ่งตามมาทำไมล่ะครับโอ้โห ดักดิเห็นไหมดักดิเฮ้ยลบ
ตำรวจครับผมช่วยด้วยครับตำรวจช่วยด้วยครับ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 
ตำรวจไม่
พี่เสือวุ้ทำไม
ใช่ครับใช่ครับไม่ดีเลย
ไม่ถือแล้ว
ไม่เอาค่ะด้วยกัน
ตามตำรวจอะไรอะตำรวจอะไรอะตำรวจเฮ้ยตามตามมาดิตามมาดิเห็นรถตำรวจปะพี่แจ็คขับรถตำรวจอยู่ตามมาดิตามมาดิมาดิมาดิอยู่กับพี่แจ็คอยู่กับพี่แจ็คมาดิมาดิตามมาดิโอ้โหสวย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 อันนี้อันนี้อยู่อยู่อยู่หน้าอยู่ข้างกระดาษอยู่ข้างกระดาษอยู่ข้างกระดาษมาดิมาดิเร็วเร็วเร็วเฮ้ยไปไหนกันหมดเร็วเราได้เปลี่ยนนะเนี่ยเร็ว
ไอ้น้องอยู่ไหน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 น้องอยู่ไหน
เฮ้ยเขากำลังเรียกไปหากลุ่มใหญ่เร็วๆรีบมาหา
อยู่ไหนอยู่ไหนบอกดิพูดดิอยู่ไหนอยู่ที่เดิมปะ
อยู่อยู่อยู่หน้าแลนด์
อยู่ที่เดิมปะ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 
เฮ้ยมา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 
บ้านหัวใจพี่บ้านหัวใจบ้านหัวใจ
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลวัดโรงพยาบาลวัดโรงพยาบาลวัดมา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 ยังสวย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 เริ่มอืดเริ่มอืดแดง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 อุ้ยแดงแดงดับ
กูโดนกูโดน
ดับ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 ถอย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 
เอาดิเอาดิเอาดิเจมึงด่าดิมึงด่าดิ
พี่แจ็ค
อย่าเฮ้ย
ตามหาเฮียเราดิเฮียเราอยู่ไหนนี่พี่แจ็ค
โรงพยาบาลวัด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 หลังโรงพยาบาลวัด
แล้วระวังระวังระวังเร็ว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 ทัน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 เร็ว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 
แล้วแกก็
ไอ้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 ช่วยกูดิ
ปันว่ากูถึงแล้วกูถึงแล้วไอ้เจวินอยู่ไหมเนี่ยเจวิน
อุ้ย
มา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 ได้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 ไอ้ไม้ถอยไม้ถอยไม้ถอยถอยไม้ถอย
เอาดิเอาดิ
ได้หัวแล้วได้คนสั่งแล้วไหนพี่เจษอยู่ไหนเอาคนสั่งมาคนสั่งมาตอนนี้พี่แจ็คอยู่ที่กูพี่แจ็คอยู่ที่กูพาพากูไปพาพากูไปพารถพากูไปพารถ
ฮะศพหาย
พากูที่กูพากูไปพารถพากูไปพาแท็กเอาพี่เจษมาด้วยพี่เจษมาด้วยคาตีนยี่สิบนาทีนะ
ใครเอาซีวีกับมึงไอ้นี่จับเวลาเลยเนี่ยมึงตอนนาทีอะไรยังมึงลดไปหนึ่งนาทีอะ
สี่สามสี่สาม
ลดไปหนึ่งนาที
บอกแบบบอกบอกเพื่อนเอาพี่เจษมาเพื่อนมึงมานั่งกับกูมา
สี่สามเอ่อสี่สามยี่สิบยี่สิบสามสี่ทุ่มสามนาทีปล่อยได้ต้องปล่อย
อืม
สี่ทุ่มสามนาที
อืม
พี่เจษจะเอ้ยพี่เจษจะไหนศพพี่เจษจะไหนน้องเอาไหมพี่หน่อย
ไหนไอ้ไอ้ไอซีวีกับไอซีวีกับทั้งสี่ใครเอาเสียไปวะ
อยู่ไหนศพพี่เจษจะไหนอะไรอุ้ยน้องน้องใจเย็นๆเอางี้น้องฟังพี่นะทีหลังใครก็ตามที่เป็นเป็นแบบว่าพวกสั่งอ่ะ
เอาศพหลุดเรียบร้อย